นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย ท่านเศรษฐาทวีสิน หารือกับท่านหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีสปจีน เพื่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำของหนองคายเวียงจันทน์สู่แลนด์บริดจ์ไทย ให้กลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์โลก ลดความแออัด และย่อระยะทางให้สั้นเข้า สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เรื่องที่เราอยากเว้าให้กันฟังในมื้อนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจของลาวไทยจีน ตามการรายงานของเว็บไซต์ไทย พี บี เอส โดยเมื่อวันที่เก้าตุลาสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ถึงการหารือทวิภาคีกับท่านหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีสปจีนว่าได้ให้ความมั่นใจว่าไทยจะพัฒนาโครงการหนึ่งแถบหนึ่ง หนึ่งเส้นทางหรือว่า บี อาร์ ไอ อย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันมีการหารือลงรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการรถไฟความไวสูงเรื่องการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปจีนผ่านลาว ที่พบว่ายังมีอุปสรรคคือสะพานข้ามแม่น้ำของจากหนองคายมาลาว โดยท่านเศรษฐาทวีสินได้บอกนายกจีนว่าควรมีการผลักดันให้เกิดขึ้นเพื่อให้การขนส่งสินค้าเป็นไปด้วยดี ซึ่งหากมีการก่อสร้างสะพานอีกสะพานหนึ่งในช่วงจังหวัดหนองคายหานครหลวงเวียงจันทน์ก็จะมีการสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า ท่านเศรษฐาทวีสินยืนยันว่ากองประชุมครม.ที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติให้รถไฟรางคู่จากขอนแก่นไปหาหนองคายเพื่อบรรเทาความแออัดในการขนส่งสินค้าระหว่างการสร้างรถไฟความไวสูง นอกจากนี้ยังได้แจ้งให้นายกสปจีนทราบว่ารัฐบาลได้มีการอนุมัติให้ศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์เฮ็ดให้ประเทศไทยในอนาคตจะบ่ได้เป็นเพียงแต่เส้นทางผ่านการขนส่งถ่ายสินค้าอย่างเดียว แต่จะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของโลก เพราะถ้าหากโครงการนี้เกิดขึ้นจะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ตอบโจทย์ปัญหาความแออัดของการเปลี่ยนถ่ายสินค้าทั่วโลกได้โดยบ่ต้องผ่านช่องแคบ ซึ่งจะเฮ็ดให้ลดระยะทางลงและก็ลดความแออัดลงได้หลายเลยดังนั้นการที่มีแลนด์บริดจ์เชื่อมต่อระหว่างอันดามันกับอ่าวไทยจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะสร้างรายรับให้แก่ประเทศไทยอย่างหลวงหลาย จะบ่มีการขนส่งสินค้าระหว่างจีนผ่านอินเดียไปตะเวนออกกลางและแอฟริกาอย่างเดียว แต่จะเฮ็ดให้ความมั่นใจแก่นักลงทุนชาวจีนว่าการก่อสร้างโรงงานในประเทศไทยจะเฮ็ดให้การขนส่งสินค้าการกระจายสินค้าทั่วโลกได้อย่างสบาย ซึ่งนายกรัฐมนตรีจีนได้เอาใจใส่เป็นอย่างดี เพราะแลนด์บริดจ์จะเป็นโครงการที่เสริมให้ บี อาร์ ไอ ให้ศักยภาพและเชื่อมต่อกันทั่วโลกได้สอดคล้องกับความตั้งใจของสปจีน ท่านเศรษฐาทวีสินเชื่อว่าการเข้ามาของจีนในครั้งนี้ รัฐบาลจะประสบความสำเร็จและมั่นใจว่าถ้ามีขัวแลนด์บริดจ์รวมทั้งการลงทุนด้านรถไฟฟ้า อี วี ซึ่งตอนนี้เข้ามาแล้ว สี่ บริษัท และจะเจรจาอีก สอง บริษัท ซึ่งว่ามันจะสร้างเม็ดเงินให้หลายกว่าล้านล้านบาท เพราะประเทศจีนพัฒนาหลาย และเป็นความโชคดีที่ไทยตั้งอยู่จุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญ ประเทศไทยมีความเป็นมิตรกับทุกๆประเทศ โดยท่านเศรษฐาทวีสินได้กล่าวเติมอีกว่ามีความผูกพันที่ดีหลายกับนายกของสปจีน และท่านยังได้ให้เบอร์โทรกับท่านไว้อีก ถ้าหากมีหยังก็สามารถโทรหากันได้ตลอด ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี โดยสองประเทศต้องได้อาศัยกัน โดยไทยนั้นต้องได้พึ่งพาจีนในฐานะที่เป็นอ้ายใหญ่ นายกรัฐมนตรีของไทยยังกล่าวต่ออีกว่า นอกจากนี้ยังมีการโอ้ลมกันในเรื่องของการนำเข้าส่งออกสินค้าการเกษตร ซึ่งจีนพร้อมที่จะสนับสนุนทุกมิติ โดยตนได้ขอให้นำเข้างัวของจีนที่เป็นนโยบายหลักของไทย ที่จะส่งงัวออกให้กับประเทศจีนเป็นตลาดใหญ่ แต่เนื่องจากปัจจุบันการขนส่งออกงัวจะต้องผ่านการกวดสอบคุณภาพตามมาตรฐานที่ประเทศลาว รัฐบาลจึงขอให้มีศูนย์กวดสอบที่ประเทศไทย ซึ่งจะเฮ็ดตามกฎหมายของประเทศจีนทุกอย่าง เช่นการกวดกาโรค การฉีดวัคซีน ซึ่งมีความสำคัญหลายที่สุดจะเฮ็ดให้การพัฒนาส่งออกงัวได้ไวขึ้น บ่ว่าจะเป็นทางล่างหรือว่าทางเรือ โดยนายกแห่งสปจีนยืนยันว่าให้มีความสำคัญและจะพิจารณาข้อเสนอของไทยเนาะท่านผู้ชมถือว่าเรื่องที่เฮาได้เว้ามาก็ถ้าสรุปรวมๆแล้วก็คืออ่าเขาเจ้าจะสร้างสะพานข้ามอ่าจากจังหวัดหนองคายมานครหลวงเวียงจันทน์อีกสะพานหนึ่ง เพราะว่าอ่าถ้าเฮาจะใช้สะพานเดียวกันกับสะพานอ่ามิตรภาพแห่งที่หนึ่งนั้นก็ถือว่ามันจะยุ่งยากในเรื่องของการขนส่งเนาะ เพราะว่าอ่ารถไฟในปัจจุบันนี้จะแล่นได้เพียงแต่อ่าตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ ซึ่งว่ามันจะได้เพียงแต่สองเที่ยวเท่านั้นต่อมื้อ ถ้าสร้างสะพานอีกจุดหนึ่งที่ว่าข้ามจากหนองคายมาเวียงจันทน์แล้วก็เชื่อมต่อการขนส่งเปลี่ยนถ่ายสินค้าเนาะ ก็ถือว่าน่าจะไวแล้วก็ลดความแออัดลงได้หลายเลยแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าทุกการติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม